สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้นะครับเราจะมาสอนเพิ่มยอดวิวบน TikTok กันนะครับโดยเว็บ เค เอ็ม Social นะครับก่อนอื่นก็ให้เพื่อนๆเข้ามาที่หน้าเว็บเบราว์เซอร์นะครับพิมพ์ค้นหา เค เอ็ม Social นะครับลิงก์เว็บไซต์จะอยู่อันแรกเลยนะครับเพื่อนๆกดเข้ามาก็เจอหน้าเว็บไซต์แบบนี้นะฮะ สำหรับผู้ที่เข้ามาใช้งานกันครั้งแรกนะครับก็เดี๋ยวเรามาสมัครสมาชิกกันก่อนนะครับกดที่สมัครใช้งานนะครับให้เพื่อนกรอกชื่อผู้ใช้เมลรหัสผ่านนะครับไม่จำเป็นที่ต้องใช้ข้อมูลจริงก็ได้นะฮะแล้วก็อย่าลืมติ๊กฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้านล่างด้วยนะครับผมและถ้าหากเพื่อนๆมีบัญชี Gmail อยู่แล้วนะครับเพื่อนๆก็สามารถใช้บัญชี Gmail นะครับในการสมัครสมาชิกเว็บไซต์ได้นะฮะแล้วมาเราสมัครกันเสร็จแล้วนะครับเรามาลงชื่อเข้าใช้กันเลยนะครับผมเมื่อเพื่อนๆลงชื่อเข้าใช้มาแล้วนะครับผมก็จะอยู่หน้านี้เลยนะครับผมเป็นหน้าคำสั่งซื้อใหม่นะครับผมสังเกตด้านซ้ายมือนะครับก็จะเห็นแท็บเมนูต่างๆนะครับรวมอยู่ตรงนี้เลยก็จะเป็นหน้าคำสั่งซื้อใหม่นะครับคือการกดออเดอร์ที่เราอยู่กันแล้วก็ประวัติการสั่งซื้อนะครับเติมเงินติดต่อแอดมินจะอยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับผม มองมาที่ด้านบนขวามือนะครับเพื่อนๆจะเห็นปุ่มตั้งค่าบัญชีนะครับแล้วก็ยอดเงินครับสำหรับยอดเงินตรงนี้นะครับผู้ที่เข้ามาใช้งานกันครั้งแรกอาจจะยังไม่มีกันนะครับเดี๋ยวเรามาเติมเงินกันก่อนดีกว่านะครับผม ให้เพื่อนๆมากดที่เติมเงินด้านซ้ายมือนะครับ โดยทางเว็บไซต์นะครับก็จะมีอ่าช่องทางในการเติมนะครับสองช่องทางนะครับแต่ละช่องทางก็จะมีอ่าคำแนะนำที่ต่างกันนะครับเพื่อนๆก็ลองอ่านกันก่อนด้วยนะครับผมโดยสองช่องทางนะครับก็จะมีอ่าสแกน คิว อาร์ Code นะครับทุกธนาคารเลยแล้วก็คริปโตเคอเรนซีนะครับผมสำหรับผู้ที่อยู่ต่างประเทศก็สามารถนำอ่าคริปโตมาแลกได้นะครับผมจะบิตคอยน์หรือ Ethereum ก็นำมาแลกได้เลยนะฮะด้านล่างก็จะเป็นประวัติการเติมเงินของเพื่อนๆนะครับผม สำหรับการเติมนะครับเพื่อนๆก็เลือกช่องทางที่สะดวกกันได้เลยนะครับผมผมจะเลือกเป็น คิว อาร์ Code แล้วกันนะครับ ก็ใส่ยอดเงินเข้าไปนะครับกดเติมเงินนะครับ คิว อาร์ Code ขึ้นมาเพื่อนๆก็สแกนจ่ายกันได้เลยนะครับผมเมื่อเราเติมเงินกันเสร็จแล้วนะครับผมเพื่อนๆก็มากดสั่งออเดอร์กันดีกว่านะครับผมเพื่อนๆมากดที่คำสั่งซื้อใหม่นะครับ แล้วก็มาเลือกที่หมวดหมู่ด้านล่างนะครับแล้วก็เลื่อนมาบริเวณ TikTok นะครับหาคำว่าเพิ่มยอดวิวนะครับมาด้านล่างนะครับบริการนะครับก็จะมี rate ราคานะครับแล้วก็ความเร็วรายละเอียดที่ต่างกันไปนะครับเพื่อนๆก็ลองอ่านกันก่อนได้นะครับเดี๋ยวนี้ผมจะเริ่มเป็นอันแรกแล้วกันนะครับผมมาด้านล่างนะครับอ่าช่องลิงก์ช่องจำนวนนะครับช่องลิงก์ให้เพื่อนนำลิงก์ของโพสต์นะครับที่เพื่อนๆต้องการจะเพิ่มยอดวิวบน TikTok นะครับมาใส่ที่ช่องลิงก์นี้ได้เลยส่วนช่องจำนวนนะครับก็คือจำนวนยอดวิวที่เพื่อนๆต้องการจะเพิ่มนะครับผม ก็ให้เพื่อนเข้ามาที่หน้าโพสต์นะครับผมหน้า TikTok นะครับผมตอนนี้นะครับผมจะเลือกเป็น โพสต์แรกแล้วกันนะครับผมมีอยู่สิบเอ็ดวิวนะครับผม เพื่อนๆก็เข้ามาที่หน้าโพสต์นะครับ copy link มาวางที่ช่องลิงก์นะครับใส่จำนวนเข้าไปนะครับผมจะใส่ไปที่ หนึ่งพัน แล้วกันนะครับผมให้เพื่อนๆเห็นกันได้แบบชัดๆเลย เมื่อเรากรอกกันครบแล้วนะครับผมเพื่อนๆจะเห็นค่าใช้จ่ายนะครับแล้วก็ระยะเวลาเฉลี่ยโชว์ขึ้นมานะครับผมก็ลองตรวจสอบกันก่อนได้นะครับถูกมากๆเลยแล้วเมื่อเราอ่ากรอกกันครบแล้วก็กดสั่งเลยครับ เมื่อเรากดสั่งซื้อไปแล้วนะครับผมก็จะเห็นกล่องเขียวๆขึ้นมานะครับขึ้นว่าได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับก็แสดงว่าออเดอร์ของเพื่อนเนี่ยได้รับการยืนยันแล้วนะฮะแต่หากเพื่อนๆต้องการที่จะดูสถานะออเดอร์นะครับหรือประวัติของเพื่อนๆนะครับก็มากดที่ประวัติการสั่งซื้อนะครับผมโดยออเดอร์ด้านบนสุดก็จะเป็นออเดอร์ที่เราเพิ่งกดกันไปนะครับสถานะจะอยู่ด้านขวามือขึ้นว่ารอดำเนินการนะครับทางด้านซ้ายมือจะเป็นรหัสเลขออเดอร์นั่นเองนะครับผมด้านล่างก็จะเป็นออเดอร์ที่เราเคยกดกันไว้นะครับ และหากเพื่อนๆนะครับพบปัญหานะครับในการใช้งานเว็บไซต์นะครับเพื่อนๆก็สามารถเข้ามาแจ้งแอดมินได้นะครับกดที่ติดต่อแอดมินนะครับหากเพื่อนๆพบปัญหาอย่างเช่น กดสั่งออเดอร์ไม่ได้นะครับ เติมเงินไม่เข้านะครับหรือว่าบริการมีความล่าช้านะครับเกินกว่าค่าเฉลี่ยเพื่อนๆก็สามารถเข้ามาแจ้งได้เลยนะครับก็มาเลือกที่หมวดหมู่นะครับปัญหาออเดอร์หรือการชำระเงินนะครับเกิดแจ้งปัญหาแล้วก็มา select order ที่ช่องนี้นะครับ แล้วก็พิมพ์ข้อความหาแอดมินเลยนะครับว่าปัญหาของเพื่อนคืออะไรนะครับเพื่อความรวดเร็วในการแก้ไขปัญหานะครับหรือถ้าหากเพื่อนๆนะครับสามารถแคปภาพตอนที่มีปัญหาได้ทันนะครับก็สามารถ add ไฟล์เข้าไปได้นะครับผมตรง attach ไฟล์ตรงนี้นะฮะ และถ้าหากเพื่อนๆนะครับชอบใจบริการของทางเว็บไซต์นะครับก็สามารถแนะนำให้คนอื่นๆเข้ามาใช้งานกันได้นะครับกดที่แนะนำเพื่อนนะครับเพื่อนๆมา copy ลิงก์ตรงนี้แล้วก็ส่งให้คนอื่นๆใช้งานกันได้เลยนะครับผมเพื่อนๆจะได้ค่าคอมมิชชั่นกันด้วยนะครับ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อคนอื่นๆเข้ามาใช้งานกันแล้วนะฮะ แล้วเมื่อเรากดสั่งออเดอร์กันเสร็จแล้วนะครับเรากลับไปดูที่โพสต์กันดีกว่านะครับผม โดยตอนนี้นะครับที่โพสต์มียอดวิวอยู่ที่ สิบเอ็ด วิวนะครับผมเดี๋ยวผมมา refresh หน้าดูนะครับว่ายอดขึ้นหรือยังนะฮะ อ่าขึ้นมาแล้วนะครับผมจาก สิบเอ็ด วิวนะครับตอนนี้ขึ้นมาเป็น เจ็ดพันหกร้อย วิวนะครับผมขึ้นมาเยอะมากเลยนะเพื่อนๆไม่ต้องตกใจไปนะครับทางเว็บไซต์เขาได้ทำการแถมให้นะครับผมผมกดไปแค่ หนึ่งพัน วิวเองนะฮะใจดีมากๆเลยนะครับ และในวันนี้ก่อนจะจากกันไปนะครับก็ขอฝากเว็บไซต์ เค เอ็ม Social ไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆนะเพื่อนๆหาเว็บไซต์ไม่เจอนะครับก็จิ้มเข้าไปที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้นะ ในวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนสวัสดีครับ